สวัสดีครับ สวัสดีท่านผู้ชมครับ สวัสดี เอฟ ซี ครับผม นี่มาบรรยากาศห่วยครับ มื้อนี้ครับสีเบ็ดคันไม้ไผ่ครับผมห่างหายมาโดนนะครับเนาะ ครับมื้อนี้ก็ไฟเขียวเขาครับผม สูตรเก่าสูตรดั้งเดิมครับ เกี๊ยว ขนมปังชิ้นเนาะครับเนาะ นี่ก็เป็นไม้นะครับเนาะไม้ นี่ก็เคยมาตกอยู่ครับเมื่อวานกับมาตกก็พอได้อยู่นะครับเนาะปลาสอยปลา ที่ไทยครับ พอได้ไปกินอยู่ครับ ครับเดี๋ยวมาลุ้นกันครับผมว่าโดนเสียเวลาครับ มาเบิ่งว่ามื้อนี้ได้หลายปานใดเนาะครับเนาะ ไปครับ เบิ่งครับมื้อนี้อีหมานบ่หมานครับผม เบ็ดนะครับตะขอเบ็ดผมใส่ ศูนย์จุดสาม ครับของชินุครับผม ลงนิดหน่อยนะครับเพราะว่ามันเป็นจะเป็นพวกปลาสอยครับ ปลาสอยปลาไทยครับ ก็จะย้อนแสงแน่นะครับเนาะ ที่อาจจะบ่ชัดเจนมาเลยครับ ช่วงเช้าครับผมนี่ก็สิบโมงกว่าๆครับ ดึงครับดึงครับดึงครับ มาแต้มแรกครับนี่ครับอุ้ยหลุดอุ้ยหลุดไปแล้วครับ ทำไมครับ ไปไทยครับผมหลุดไปเลยครับ ว่าจะโชว์ยังหน่อยครับดึงแล้วดึงครับ อือบ่อยู่ครับ มันแล้วครับมันนี่มันแล้วครับ อากาศก็จะเป็นครึ้มฟ้าครึ้มฝนแน่นะครับเนาะ ตรงนี้ ฝนตกบ่อยครับ ต่อแล้วครับต่อแล้วครับ จุดไหนครับนี่ครับมาแล้วครับ แต้มแรกครับปลาสอยครับผม รุดไปตัวนึงนี่ครับมาแล้วครับปลาสอยใส่งามๆครับผม เก็บครับ ไปต่อครับ มาแต้มหนึ่งแล้วครับเนาะ รุดหนึ่งได้หนึ่งครับ จะล้มๆแน่นะครับเนาะ จะเป็นคลื่นย้อนแสงนะครับ อากาศครึ้มฟ้าครึ้มฝนครับมื้อนี้ เอาติด ไม่ครับผม นี่หมายแล้วครับหมายแล้วครับ ไปไทยครับ นี่ครับผม ไปแต้มจะย้อนแสงแน่ครับน้องมองไม่ค่อยชัดเจนมาเลยครับ เก็บครับผมเดี๋ยวรุดครับ โยนลงไปดึงเลยครับปลาเขานะครับเนาะว่าโยนอ้อยไปก่อนครับ ต่อแล้วครับต่อแล้วครับ นี่ครับหมายแล้วครับ ปลาเข็งครับปลาเข็ง นี่ปลาเข็งครับ ปลาหมอครับ ปลาหมอก็กินนะครับโอ้โห ดวงเบ็ดหายไปเลยครับเก็บครับผม ต่อครับ นี่ครับนี่ครับ โยนลงไปต้องกินเลยครับผมนี่ครับปลาสอยครับ แต้มหนึ่งเก็บครับผม ต่อครับ นะครับปรุงปลาสอยครับ ออกมาแล้วครับผม ต่อแล้วครับต่อแล้วครับ โยนไปกินเลยนะครับเนาะ ไม่ครับผม ดึงนะครับดึงนะครับดึงครับ โอ้บอยู่ครับ เอ้ยโอ้ยนี่ครับหมายแล้วครับ ไปไทยนี่ครับ ไปไทยครับหมายแต้มหนึ่งครับผม ไข่เต็มท้องครับช่วงนี้ครับปลาไข่นะครับเนาะ เก็บครับ ต่อครับ หย่อนลงเป็นต้องกินครับดึงครับดึงครับดึงครับ อยู่ครับอยู่ครับอยู่ครับนี่ครับ สอยใส่งามๆเลยครับไม้แล้วครับผมต่อเนื่องเลยครับ เก็บครับผม ต่อครับผม กินติดๆเลยนะครับเนาะ โยนลงในกินครับเป็นฟูงนะครับปลาสอยเขาครับกินแล้วครับกินแล้วครับ กินแล้วครับ อืมบอยู่ครับ ไหมครับผม ล้มไม้แล้วครับล้มผลนะครับเนาะ ดึงนะครับดึงนะครับ อืม ทำไมครับผม โอ้ยบ่อยู่ครับ โอ้บ่อยู่แล้วครับ สองเทือสองเทือดึงบ่ติดครับผมเอาไหมเอาไหมครับ อยู่ครับอยู่ครับนี่มาแล้วครับ อีไทยนี่ครับไปไทยครับ ไข่ไข่โตครับเก็บครับผม ต่อครับ ต่อนะครับต่ออยู่ครับดึงครับดึงครับ อยู่ครับอยู่ครับนี่หมายแล้วครับ ปลาสอยครับนี่ครับ เก็บครับผมกินดีครับมื้อนี้ครับ โอ้โหโยนลงไปดึงเลยครับผม ตุ่นจมปติดครับ ทำไมครับผม ดึงครับดึงครับ โอ้โหปติดครับ ทำไมครับผม สองเทือแล้วปติดครับ ต่อแล้วครับต่อแล้วครับดึงครับดึงครับ โอ้ โอ้นี่ครับ ใช้ครับไม้แล้วครับ แต่มาเก็บครับผม ดูครับนี่ครับอุ้ยใส่งามครับไปไทยตัวนี้ครับ นี่นะครับเนาะ ตัวใหญ่ๆไข่ๆครับนี่ครับเก็บครับเดี๋ยวรุดครับ นี่ครับเนาะเต็มกำมือครับ ไข่เต็มท้องครับผมเก็บครับ ต่อครับผม อืมติดครับ โยนลงไปนี่กินเลยเนาะครับเนาะ ดึงมาแล้วดึงมาแล้วครับ โอ้บอยู่ครับ ดึงมาครับดึงมาครับ เอ้ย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 ครับโอ้โหนี่ครับ ปลาสอยครับผมนี่ครับ ดึงแห้งขนาดครับปลาสอยนี่ครับ ไอแต้มครับใส่งามๆเก็บครับผม ต่อครับ สูบสุดๆแล้วนะครับเนาะได้ทำนี่ครับ นี่ครับโอ้ยไปไทยครับตัวน้อยครับผม นี่ครับ เก็บครับไม้แต้มครับผม ต่อครับ ดึงเลยครับผมดึงเลยครับ ปรุงปลาซอยเขานะครับปลาซอยไปไทยครับ อยู่ครับอยู่ครับนี่หมายแล้วครับ ปลาสอยครับนี่ครับ ใส่งามๆครับผม เก็บครับ ต่อครับผม อือบ่อยู่ครับ ดึงครับดึงครับ อือบ่อยู่ครับ อยู่ครับอยู่ครับนี่ครับ ใส่ครับผม นี่แต้มนึงครับ ใส่งามครับ เก็บครับ ต่อครับผม ตอนแล้วครับตอนแล้วครับ อืมบ่อยู่ครับ อยู่ครับนี่ครับ ใส่งามๆยังไงครับปลาสอยนี่ครับ นี่ครับแต่ละตัวครับ ปลาสร้อยนะครับปลาสร้อยเก็บครับผม ไปต่อครับผม ถุงงามๆนะครับปลาสร้อยครับใส่นี่ขาสี่เซนเลยนะครับเนาะ อือบ่อยู่ครับ ถ้าเป็นเซียนแหกับสี่เซนครับ ปลาสร้อยรุ่นนี้ขาแน่นอนครับ ดึงครับดึงครับ อือบ่อยู่แล้วครับ อืม ต่อแล้วครับต่อแล้วครับ อู้บ่อยู่ครับ ครับใส่ด่างนะครับ สูงมาใส่ด่าง อยู่ครับนี่ครับไม่แต้มครับผม ไปไถหน่อยโอ้ยหลุดอีกแล้วครับอือโซโดนมาได้เลยครับผม ทำไมครับผม โอ้โหดึงทุนหายไปเลยครับบติด อยู่ครับอยู่ครับอยู่ครับ โอ้ยนี่ครับ ปลาสอยครับนี่ครับ ดึงแห้งขนาดครับปลาสอยนะครับ เก็บครับเดี๋ยวรุดครับผม ต่อครับผม โยนลงนี่กินเลยนะครับเนาะ ตอดเลยครับ อืม อืม บอยู่ครับดึงสองเที่ยกันยังบอยู่ครับเอาไหมครับ อือ อยู่ครับนี่ครับ หมายนะครับปลาซอยครับผม ใส่งามๆครับ เก็บครับไข่ทุกตัวนะครับเนาะปลาซอยครับเก็บครับ ต่อครับ โอ้โหดึงจมหายไปเลยครับ อยู่ครับนี่ไปไทยครับ นี่ครับไปไทยครับผม นี่ครับเก็บครับผม ต่อครับ ต่อนะครับต่อแล้วครับ ลากไปครับอี นี่ครับ ลากไปกระโดนสิครับ ปลาสอยครับผม นี่ครับเก็บครับแต่งามครับ ใส่งามๆครับเก็บครับผม ต่อครับผม ครับครับ อืมบอยู่ครับ โยนลงนี่กินเลยนะครับเนาะดึงครับดึงครับดึงกระโดนสิครับนี่ครับ ไปไทยครับตัวนี้ครับไข่เต็มท้องนะครับผม นี่ครับ เก็บครับผมแต้มงามๆครับ ต่อครับผม ใส่งามๆครับปลาสร้อยดึงครับอืมบอยู่ สร้อยขาวครับ ดึงครับดึงครับ ทางใดทางใดครับ อืม โดนสิครับนี่ครับ ลากไปกระโดนแล้วครับ สอยครับผมนี่ครับ เก็บครับผม ต่อครับผม ต่อแล้วครับต่อแล้วครับ อืมบอยู่ครับ โอ้โหครับดึงแห้งครับดึงแห้งครับ ไปแล้วครับไปแล้วครับอืม ปลาสร้อยครับปลาสร้อย ดึงมาครับดึงมาแล้วครับ นี่ครับ ไปไทยครับ นี่ครับ เก็บครับผม ต่อครับ โอ้แล้วครับมูนครับมูปลาสร้อยนะครับเนาะ บอลไกลๆครับดึงครับดึงครับ ต่อครับต่อแล้วครับ โอ้ยบูยูครับ โน้ตลงเนี่ยกินเลยนะครับเนาะ เอ้ยเบ็ดคันไม้ไผ่ครับนานๆมาตกทีนะครับเนาะ มันนี่ก็กินดีขนาดครับ เงียไผ่เขียวก็ครับ โอ้ ปลาสอยครับปลาสอยไปไทยนะครับเนาะ ฝากกดติดตามกดไลค์กดแชร์ครับผม ท่านผู้ชมที่เข้ามาใหม่ครับก็ ฝากกดติดตามครับ กดกระดิ่งเพื่อแจ้งเตือนนะครับเนาะ ขอบคุณทุกท่านที่เข้ามารับชมนะครับ นี่ก็บ่ายโมงแล้วนะครับเนาะ ต่อแล้วครับต่อแล้วครับ มาแล้วครับหนีครับยังกินอยู่ต่อเนื่องนะครับเนาะกินตลอดครับกินเรื่อยๆนะครับ นี่ครับปลาสอย ถูกงามๆใส่สวยๆครับเก็บครับผม ครับมื่อนี้ผมก็ พอสำนีเนาะครับเนาะ ก็การมันคึมๆเนี่ยครับ ก็ ขอบคุณทุกท่านครับที่เข้ามารับชมครับผม ขอบคุณ เอฟ ซี ครับที่ติดตามได้ดีเสมอมาครับผม เดี๋ยวไปเบิ่งผลงานครับมื้อนี้ได้ลายบันไดนะครับเนาะ โอ้ยได้แต่ไม้ ได้ไม้แล้วครับ นี่ครับตัวสุดท้ายนะครับ จะหยุดท้ายทำแค่นี้นะครับมื้อนี้เดี๋ยวเบิ่งผลงานครับผม กับนี่ผลงานนะครับมื้อนี้ครับผม ปลาสร้อยครับ สวยงามครับนี่ครับ ประมาณสองกิโลได้ครับ สองกิโลครับปลาสร้อยมื้อนี้ คันไม้ไผ่ครับ หมานคือเก่าครับผมเมียไผ่เขียวครับ ครับมื้อนี้ผมกะ ขอลาเพียงนี้แค่นี้ครับผม คลิปหน้านะครับไปหาอยู่หากินซีดเป็ดตกปลาปลาทั้งใดก็ฝากติดตามไว้นะครับมื้อนี้สวัสดีครับ